เพื่อนๆครับช่วงใบที่สามของทุเรียนภาคตะวันออกก็จะได้ยินในเรื่องของการทำสารการสะสมอาหารการเตรียมต้นให้พร้อมสำหรับการชักนำการออกดอก หลายๆสวนทำสารตั้งแต่เดือนสิงหาคมบางสวนก็ปล่อยล่ามาถึงเดือนกันยายนซึ่งหมายความว่าเขาก็น่าจะได้ใบสามชุดแล้วก็หวังว่าหลังจากฉีดสารแล้วสักสี่สิบห้าวันสารจะเกิดผลกระตุ้นทำให้เกิดชักนำการออกดอก แต่หลายคนคงทราบกันดีครับว่าทุเรียนเนี่ยเป็นไม้ผลที่มีความเซนซิทีฟต่อสภาพอากาศเป็นอย่างยิ่ง ก็คือถ้าเราฉีดสารไม่เข้มข้นมากพอและมีฝนตกออกมาเมื่อเกิดอาการหลุดสาร หลายๆสวนก็เริ่มสะสมอาหารกันต่อเนื่อง คราวนี้การสะสมอาหารในช่วงที่เราทำสารไปแล้วเนี่ย ทางเลือกมันก็จะเหลือเพียงแค่การใช้ปุ๋ยทางใบซึ่งก็มีหลายสูตร ถ้าเกิดฝนตกน้อยเราอาจจะต้องใช้สูตรที่มีไนโตรเจนข้างหน้าด้วยแต่ถ้าเกิดฝนตกมาในปริมาณมากพอดินมีความสมบูรณ์พอแสดงว่าไนโตรเจนจากดินก็จะขึ้นมาเราก็จะต้องไปกดไนโตรเจนโดยการใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเป็นศูนย์หรือปุ๋ยเรียกปุ๋ยสูตรศูนย์อย่างเช่นที่พยายามเอามาใช้วันนี้ครับศูนย์ สามสิบ สามสิบห้าของนิวตัพแพนทำไมเราต้องใช้ศูนย์ สามสิบ สามสิบห้าถ้าเพื่อนๆสังเกตดูใบของทุเรียนเนี่ยใบของสวนเนี่ยมีสภาพเกือบพร้อมมาหลายรอบแล้ว แต่พอใบพร้อม กักโศกน้ำฝนก็ตกมาอีกก็ทำให้ใบผลิออกมาใหม่หรือใบแก่ช้าขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใบสภาพเพียงพอแล้วเราก็ใช้สูตรที่เป็นศูนย์ข้างหน้า สามสิบ สามสิบห้า ตรงนี้ไม่ใช่สูตรตายตัวนะครับ ก็คือหลายคนก็มาถามพี่ยามว่ามันมีสูตรตายตัวไหมต้องใช้สูตรนั้นสูตรนี้ที่ออกดอกแน่นอนทุเรียนเนี่ยเขาเป็นไม้ผลที่เอาใจยากอยู่คือมันไม่มีใครมีสูตรที่ตายตัวหรอกเพราะถ้ามีสูตรที่ตายตัวเนี่ยแสดงว่าเราต้องสามารถจะบังคับกะเกณฑ์ให้เขาออกดอกช่วงเวลาไหนก็ได้หลังจากที่เราเตรียมใบมาพร้อมแล้วการใช้ปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูงคือตัวโพแทสเซียมเนี่ยในช่วงที่ใบเรามีสีเขียวเพียงพอเนี่ยหมายความว่าเราต้องการจะเร่งให้เขามีการสังเคราะห์แสงให้มากขึ้นเมื่อมีการสังเคราะห์แสงมากขึ้นกระบวนการในการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลก็ควรจะมีมากขึ้นไปด้วยตัวโพแทสเซียมก็จะถูกนำมาใช้ในช่วงนี้แล้วครับผมเพื่อทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสังเคราะห์แสงเนื่องจากช่วงนี้เราได้ใบที่มีสภาพสีเขียวพร้อมจะสังเคราะห์แสงแล้วยิ่งถ้าเกิดได้แดดดีๆหลายๆวันต่อเนื่องเนี่ยใบจะเขียวเข้มมีกระบวนการสังเคราะห์แสงพืชได้กลูโคสจากกระบวนการมากเราก็ต้องยิ่งให้โพแทสเซียมเข้าไปเพื่อเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลจากใบไปสู่ตำแหน่งจุดเจริญโดยเฉพาะใต้ท้องกิ่ง ในช่วงนี้สิ่งที่จะต้องใช้ควบคู่กันไปเนื่องจากสภาพอากาศก็ยังแปรปรวน มีอากาศร้อนอากาศหนาวสลับกันไป เราจะต้องให้ต้นเขาเนี่ยมีกระบวนการทำงานในการสร้างเอนไซม์ เพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงหรือใช้ในกระบวนการชักนำการออกดอกอย่างต่อเนื่อง ตัวสารกระตุ้นเชิงชีวภาพตัวหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือตัวอะมิโน ก็จะเป็นตัวที่เข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างเอนไซม์จริงๆช่วงนี้หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะใช้ตัวสาหร่ายตัวไซโตไคนินได้ไหมพี่ยามบอกใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า ยอดเรานิ่งใบเราแข็งนิ่งและไม่มีการแตกใบอ่อนมาเห็น เราสามารถจะใช้ สาหร่ายเข้าไปกระตุ้นให้เขามีการแตกชุดตาใบตาดอกขึ้นมาได้ แต่ในกรณีของสวนนี้พี่ยามมองว่า พลังในการแตกตาใบตาดอกเขายังพอมีอยู่ เพียงแต่เราต้องไปลดการเติบโตทางกิ่งก้านใบโดยการลดไนโตรเจน ก็เลยใช้ศูนย์ สามสิบ สามห้า นอกจากนี้ เรายังต้องการเอนไซม์ในการทำให้ต้นเขาทำงานอย่างต่อเนื่อง ก็เลยใช้ตัวอะมิโนเข้าไป นอกจากตัวศูนย์ สามสิบ สามห้า แล้วก็อะมิโนที่ใช้ไปแล้วเนี่ย อย่าลืมครับช่วงนี้อากาศเริ่มแห้งแล้งขึ้น ไรแดงอาจจะเริ่มระบาด และถ้าไรแดงเข้ามาระบาดในช่วงใบแก่เนี่ยนะครับ เราก็จะเสียชุดใบ เพราะนั้นการพ่นทุกครั้งเขาก็พ่นยากันไรแดงควบคู่ไปด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะไรแดงเนี่ยถ้ามันระบาดจริงๆเนี่ยเราเสียชุดใบ มันจะมาเกาะกินใบดูดน้ำเลี้ยงจนกระทั่งใบแก่ถูกทำลาย แล้วก็ร่วงเสียชุดใบ มีผลต่อการชักนำการออกดอก อีกคำถามหนึ่งที่มีคนถามกันมาหลายครั้งนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วควรจะพ่นสะสมสักกี่ครั้ง พี่ยามแนะนำว่าการพ่นสะสมเนี่ยถ้ามันทำบ่อยและถี่เกินไปแสดงว่าใบมันไม่สมบูรณ์ก็ทำให้เราจะต้องพ่นสะสมบ่อยๆ เพราะนั้นถ้าเกิดเราได้ใบที่สมบูรณ์จำนวนครั้งในการพ่นเราก็น้อยลง นอกจากนี้ถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงแดดออกสม่ำเสมอฟ้าแจ้ง ต้นไม้สังเคราะห์แสงปรุงอาหารได้ดีจำนวนครั้งในการพ่นก็ไม่ต้องมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดยังเจอสภาพฟ้าปิดฝนตกก็จะต้องเพิ่มปริมาณการพ่นให้บ่อยครั้งมากขึ้น แล้วนอกจากนี้นะครับ นอกจากนี้เราก็ต้องดูที่ต้นไม้ของเราด้วยว่าใบของเขาเนี่ยมีสภาพแบบไหน ถ้าเกิดสภาพ ใบแก่เขียวเข้มตันก็ลดการพ่นลงไป แต่ถ้าเกิดใบยังมีลักษณะเพสลาดใบสีอ่อนติดอ่อนอยู่ อันนั้นเราก็ต้องพ่นให้มากขึ้น จะเห็นว่าการทำทุเรียนเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจสภาพอากาศ เข้าใจปัจจัยในการชักนำการออกดอก แล้วก็เข้าใจ ประเมินสภาพความพร้อมของทุเรียนเราได้มากน้อยแค่ไหน ขอให้เพื่อนๆลองศึกษาแล้วก็นำวิธีการต่างๆ เอาไปปรับใช้ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วติดตามคลิปแนวทางความรู้การทำสวนจากเพจและช่องยามทำเกษตรใจเกษมสวัสดีครับ